สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองมนุษย์ รายการที่จะไปติดตามสืบค้นเสาะหาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเมืองและวิถีชีวิตของคนเมืองมาเล่าสู่กันฟัง โดยกระผมนายมนุษย์หมาป่า วันนี้เป็น episode ที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ เอ่อ เราจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งของสถานีรถไฟระยะไกลนะครับ ไม่ใช่รถไฟในเมืองเนาะ แล้วก็กล่าวไปถึงที่ตั้งของหัวลำโพงและก็สถานีกลางบางซื่อว่าถูกต้องตามหลักการมากน้อยแค่ไหน เรามาดูกันก่อนว่า สถานีรถไฟระยะไกลเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง หลักการของมันก็คือการเชื่อมเมืองใหญ่ ในประเทศเข้าด้วยกัน ก็คือเชื่อมเมืองหลวงกับเมืองสำคัญของภูมิภาคเข้าด้วยกันเป็นหลัก แล้วก็จะมีสถานีรายทางนะครับระหว่างที่สถานีใหญ่ๆทั้งหลายก็จะมีสถานีเล็กนะครับ เข้าอำเภอเข้าตำบลต่างๆก็เป็นผลพลอยได้นะครับในการเข้าถึงพื้นที่ต่างๆตามไปด้วย เพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วเนี่ยในบริเวณของเมืองใหญ่ก็จะต้องมีสถานีศูนย์กลางนะครับหรือว่าสถานีหลัก ของรถไฟระยะไกลเพื่อจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง เมืองใหญ่หรือเมืองหลักของประเทศกับพื้นที่อื่นๆของประเทศนั่นเอง นี้ถามว่าเราพูดถึงคำว่ามีสถานีรถไฟหลักอยู่ในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ก็ตามแล้วมันอยู่ตรงไหนของเมืองล่ะครับ หลักการโดยทั่วไปครับ เขาจะอยู่บริเวณ ชานเมือง ก็คือไม่เข้ามาบริเวณตรงกลางเมือง เพราะว่าการเข้ามาอยู่ในเขตตรงกลางเมืองนึกถึงรถไฟนะครับ ในสมัยก่อนก็มีควัน ในสมัยนี้ก็มีเขตทางนะครับเสียงดังนะครับมีเขตทางเขตความปลอดภัยแล้วก็มีเรื่องของอุปสรรคในการข้ามไปข้ามมาทั้งคนทั้งรถนะครับก็มีปัญหาเราก็เคยมีโครงการโฮปเวลนะครับที่จะยกระดับ รางรถไฟแล้วก็สถานีรถไฟไปอยู่บนชั้นสองในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาการต้องให้รถยนต์ส่วนตัวรอหยุดนะครับ เพื่อให้รถไฟไปก่อนนะครับวิ่งบนรางต้องได้ไปก่อนเนี่ย ก็เลยมีตำแหน่งที่ตั้งปกติของเมืองเลยครับ อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ตรงรอยต่อนะครับขอบของเมืองนะครับขอบของพื้นที่เมืองหลวงกับพื้นที่ชานเมืองอันนี้เรื่องปกติครับไม่วิ่งทะลุเข้ามาในเมือง แล้ว ในสมัยรัชกาลที่ห้า สถานีรถไฟหัวลำโพงก็เลือกในตำแหน่งที่ถูกต้องตามหลักการ ก็คืออยู่ ด้านนอกของเขตเกาะรัตนโกสินทร์คือไม่ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็คือคลองผดุงกรุงเกษมก็คือขอบเมืองนะครับขอบเกาะรัตขอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับคลอง ที่สามนะครับคลองชั้นที่สามที่ขุดเพราะฉะนั้นสถานีไฟหัวลำโพงจึงอยู่ในบริเวณที่อยู่ขอบคือไม่เข้ามาในเมืองนะครับแต่สามารถเชื่อมโยงกับเมืองได้เป็นอย่างดีและอยู่บริเวณที่เป็น จุดเปลี่ยนถ่ายคมนาคมหลากหลายประเภทหรือศัพท์เทคนิคเรียกว่า Intermodal Interchange Hub ก็คือมีหลายยานพาหนะหลากหลายประเภทมาตัดกันตรงนี้ก็คือมีรถไฟนะครับรถไฟระยะไกล เนาะวิ่งมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็เชื่อมกับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็มีการขนส่งทางน้ำแล้วก็เชื่อมกับถนนพระรามสี่นะครับหรือตัวของเอ่อเส้นทางคมนาคมสายหลักที่เป็นเส้นรัศมีออกจากตัวเมืองนะครับไปสู่ชานเมืองย่านถนนสี่สอนะครับ สี่พระยาสุรวงศ์ สีลมและก็สาทรซึ่งเป็นการจัดสรรที่ดินในยุคแรกในยุคนั้นเป็นการขยายเมืองออกไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ตั้ง ของหัวลำโพงถูกต้องตามทฤษฎีนะครับของสถานีรถไฟหลักที่จะเชื่อมโยงระยะไกลกับมหานครอยู่แล้วก็คืออยู่ขอบของเมืองพอดี แต่ในเมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะครับ วิวัฒนาการของเมืองก็ขยายตัวนะครับออกไปสู่ชานเมืองมากขึ้น พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์นะครับที่เคยเป็นกรุงเทพอยู่แค่นั้นน่ะก็มีความเป็นกรุงเทพนะครับมีความเป็นมหานครเนี่ยข้ามคลองผดุงกรุงเกษมออกมา ออกไปไกลเลยล่ะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ จะมองเห็นว่า โครงการ ตัวของสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป เพราะว่าการอยู่ตรงนั้นนะครับเส้นทางรถไฟต่างๆที่วิ่งเข้ามาถึงตรงนั้นก็ก่อให้เกิดปัญหาจราจรเพราะเมืองเนี่ยข้ามคลองผดุงกรุงเกษมมาแล้วนั้นแนวของรถไฟที่วิ่งนะครับจากดอนเมืองเข้ามาเนี่ยก็ผ่านพื้นที่เมืองทั้งนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีโครงการนะครับแก้ปัญหาก่อนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็คือโฮปเวลนะครับก็จะยกระดับ ของสถานีแล้วก็รางรถไฟนะครับไปอยู่บน ชั้นสองหรืออยู่ในระดับลอยลอยฟ้าเพื่อให้รถไม่ต้องรอรถไฟนะครับสามารถเดินทางนะโดยไม่ต้องรอรถไฟให้เขาผ่านไปก่อนแต่ว่าโครงการนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นปัญหาอยู่จนถึงทุกวันนี้จนมาเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นแนวของรถไฟสายสีแดง แต่ว่ามันก็มีอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสถานีกลางบางซื่อ โครงการสถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็คือการจะต้องการที่จะย้ายนะครับสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ย ซึ่งเป็นสถานีรถไฟหลัก ไปมีสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่นะครับ อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งตรงนี้ก็มีโครงการที่จะ เชื่อมโยงกับนะครับ ระบบขนส่งมวลชนในเมืองนะครับก็คือรถใต้ดินหรือรถ เอ็ม อาร์ ที ที่เราเรียกกันทั่วไปเนี่ยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงและอื่นก็เป็นเส้นทางคมนาคมนะครับสายหลักของประเทศแล้วก็กลายเป็น Intermodal Interchange Hub แห่งใหม่ แล้วก็มีโครงการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีนะครับเพื่อจะเป็นศูนย์กลางในเชิงของพาณิชยกรรมหรือเป็นศูนย์กลางรองนะครับแห่งใหม่ของภาคมหานครภายใต้ชื่อโครงการศูนย์พหลโยธิน แล้วมันก็มีโครงการที่จะย้ายไปทีนี้มันก็เลยเป็น Talk of the Town เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ที่มีโครงการที่จะปรับปรุง สถานีรถไฟหัวลำโพงเพราะบอกว่าจะไม่เอารถไฟเข้ามาตรงนี้ละ จะไปหยุดที่สถานีกลางบางซื่อ ในเชิงของผังเมืองในหลักการมันก็ถูกต้องของมันนะครับเพราะว่าการที่ให้รถไฟวิ่งทะลุเข้ามาในเขตเมือง นะครับเพราะว่าเมืองได้ทำการขยายข้ามคลองผดุงกรุงเกษมไปแล้วเนี่ยแนวตั้งแต่ดอนเมืองเข้ามาเนี่ยก็เป็นเขตเมืองหมดแล้วจะเอารถไฟหนักรถไฟทางไกลเข้ามาวิ่งในเมืองมันก็ผิดหลักการอยู่เพราะว่าจะทำให้เกิดผลกระทบนะครับต่อการตั้งถิ่นฐานต่อการเดินทางต่างๆตามมา แต่ว่าการย้ายออกไปตรงนั้นเนี่ย ก็บอกว่าบางซื่อคือบริเวณที่มีความเหมาะสมก็มีความเหมาะสมของมันอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะย้ายไปเนี่ย มันไม่ได้เกิดมันปัญหาอยู่จุดหนึ่งว่า ไม่ได้เตรียมการในการย้ายอย่างถูกต้องเหมาะสมอันนี้วิพากษ์กันตรงไปตรงมา เพราะว่าการย้ายสถานีนะครับ สถานีหลักจากหัวลำโพงออกไปตรงนั้นเนี่ยก็แปลว่า บริเวณข้างในเนี่ยจะเป็นพื้นที่เมือง ที่ไม่ต้องเชื่อมโยง กับ การขนส่งระยะไกลโดยตรง ดังนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะย้ายไปเนี่ยก็ควรจะไปเอาการพัฒนาต่างๆเนี่ยให้อยู่ใกล้สถานีกลางบางซื่อเข้าไว้นะครับโครงการใหญ่ๆทั้งหลายก็ควรจะไปอยู่แถวนั้นแหละ เพื่อให้เชื่อมโยงกับการขนส่งระยะไกลและต่อไปจะมีรถไฟความเร็วสูงที่ถูกวางเอาไว้นานแล้วเนี่ยมาจบที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเพื่อจะมีกิจการต่างๆที่รองรับการเชื่อมโยงระยะไกลคนจากคนจากต่างจังหวัดคนจากสนามบินต่างๆที่จะเชื่อมสามสนามบินเนี่ยมาถึงสถานีกลางบางซื่อและเดินทางระยะใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางในบริเวณนั้นนอกจากศูนย์พหลโยธินแล้วก็ยังออกมาอยู่ข้างนอกได้บ้าง แต่ในช่วงเวลา ที่ผ่านมาเนี่ยที่คิดมาตลอดว่าจะย้ายสถานีหัวลำโพงไปอยู่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย ดันปล่อยให้ถนนพระรามสี่ครับ เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นโครงการขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย เล็งถนนพระรามสี่และเกิดโครงการเมกะโปรเจกต์และเป็นโครงการคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยผมไล่ให้ฟัง ว่ามีอะไรบ้างโครงการสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ถัดออกไปก็จะมีโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับที่ รื้อโรงแรมดุสิตธานีแล้วก็พื้นที่รอบๆอาคารโอลิมเปียเดิมในตลอดทั้งแปลงเนี่ยเพื่อจะพัฒนานะครับเป็นศูนย์การค้าเป็นสำนักงานเป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็เป็นตัวของกิจการต่างๆเป็นในรูปแบบของคอมเพล็กซ์ถัดออกไปนะครับสวนลุมไนท์บาซ่าเดิมหรือคนที่แก่กว่านี้หน่อยก็จะรู้จักมันในฐานะโรงเรียนเตรียมทหารเดิมเนี่ยก็เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยตอนนี้ก็โครงการ One Bangkok ถัดออกไปยังมีอีกครับ Med Park เอฟ วาย ไอ แล้ว จุดปลายของถนนพระรามสี่นะครับในท่อนนี้คืออะไรครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชื่อก็ชัดเจนนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติแปลว่าคนทั้งชาติต้องมาใช้มัน ทีนี้ มันก็คือจุดที่หรือไอ้ไอ้ตัวอาคารเหล่านี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือจุดหมายปลายทางหรือ destination ของการเดินทางของคนที่ทำงานนะครับในอาคารเหล่านั้นซึ่งมาจากชานเมืองบ้างนะครับมาจากพื้นที่ต่างๆที่สามารถขึ้นรถไฟ นะครับมาได้บ้างเพราะว่าอาคารแบบนี้โครงการขนาดนี้เนี่ย catchment area หรือหรือว่า service area ของมันเนี่ยมันต้องใหญ่กว่ากรุงเทพมหานครอยู่แล้วล่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มันก็ชื่อชัดเจนนะครับคนมาจากทั้งประเทศ แต่ว่าถ้าคนจะมาตรงนี้นะเขามาจากเขามาด้วยรถไฟเนี่ย เขาไปจากตรงไหนง่ายกว่ากัน ระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับหัวลำโพงอ่ะ ผมเอาให้ดูว่า รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือรถ เอ็ม อาร์ ที หรือรถใต้ดินที่เราที่เราเรียกกันทั่วไปเนี่ยครับ จากสถานีกลางบางซื่อถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สิบสองสถานี แต่จากหัวลำโพงถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ห้าสถานี เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นจุดตายของระบบขนส่งมวลชน คือการเปลี่ยนถ่ายยานพาหนะแล้วเวลา ที่ต้องเปลี่ยนถ่ายและจำนวนของสถานีที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้ แรงดึงดูดของ การพัฒนาตรงนี้หรือการจะใช้พื้นที่เหล่านี้ลดลงแน่นอนและการเข้าถึงก็ยากขึ้นเนาะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จากสถานีหัวลำโพงห้าสถานีเนาะ ถึง จากสถานีกลางบางซื่อถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สิบสองสถานีและไอ้ระหว่างห้าสถานีจากหัวลำโพงจนถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเมกะโปรเจกต์ทั้งนั้นเลยครับที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้เมดพาร์ควันแบงคอกเนาะ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คสามย่านมิตรทาวน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสถานีจากสถานี หัวลำโพง มีเมกะโปรเจกต์ที่เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางระยะไกลเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยแปลว่าเราไม่ได้คิดเลยครับ ว่า ถ้าจะย้ายไปแล้วเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวเตรียมเมืองยังไง เตรียมกิจการต่างๆที่เป็นโหนดสำคัญที่เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางระยะไกลเข้ามาสู่กรุงเทพได้ยังไงไม่มีการควบคุมตรงนั้น แล้วเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกว่าสถานีกลางบางซื่อเนี่ย มันไม่เหมือนสถานีหัวลำโพงคือมันพัฒนาทีหลังแล้วโลกในยุคหลังเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับสถานีรถไฟนะครับทั้งรถไฟในเมืองนะครับที่เป็นระบบขนส่งมวลชนในเมืองแล้วก็รถไฟระยะไกลโดยเฉพาะยิ่งสถานีหลักของประเทศ ตามหลักการการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีหรือ Transit Oriented Development ตอนทำหัวลำโพงยังไม่มีแนวคิดนี้ครับเป็นแนวคิดว่านั่งรถไฟมาแล้วก็รีบเข้าเมืองนะ ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงทั้ง ทางน้ำคลองประดุงกรุงเกษมทางระบบถนนผ่านตัวของถนนพระรามสี่นะครับได้อย่างสะดวกรวดเร็วที่สุดก็ไม่ต้องมาทำอะไรที่ตัวของสถานีสถานีมีไว้สำหรับขนส่งนะครับทั้งคนและสินค้าเท่านั้นแต่ในยุคหลังเขาคิดถึงว่าการพัฒนากิจการในเชิงพาณิชย์ รอบสถานี เพื่อจะเอาการเข้าถึงนะครับความสามารถหรือเรื่องของประสิทธิภาพในการเข้าถึงทางรางที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับสามารถขนส่งได้ในระยะไกลในเวลาที่สั้นและมีความประหยัดในตัวต้นทุนมากกว่ารถยนต์ส่วนตัวเนี่ย มาเป็นแรงดึงดูดในการดึงดูดเอาพาณิชยกรรมและการพัฒนาขนาดใหญ่เนี่ยมาอยู่รอบสถานีดังนั้นโครงการสถานีกลางบางซื่อจึงมาพร้อมกับโครงการศูนย์พหลโยธิน หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นรูปภาพนะครับ ภาพที่เป็นรูปของทัศนียภาพของพื้นที่ตรงนี้ก็มีอาคารขนาดใหญ่นะครับสำนักงานและตึกสูงต่างๆมากมายรวมถึงที่อยู่อาศัยรวมถึงพื้นที่สีเขียวด้วยก็เป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ แต่ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา พื้นที่ที่เคยถูกวางไว้เป็นศูนย์พหลโยธินถูกพัฒนาไปอย่างอื่นอย่างถาวรหมดละ เช่น มีศาลครอบครัว นะครับอยู่บริเวณนั้น มีศูนย์ซ่อมบำรุงของการรถไฟ อยู่ในบริเวณนั้นทำให้ไอโครงการที่จะทำให้พื้นที่รอบสถานีเป็นพาณิชยกรรมกลายเป็น sub center หรือศูนย์กลางรองแห่งใหม่ ที่มี ความสามารถในการเข้าถึงระยะไกลที่ดีแบ่งเบาภาระจากสีลมสาทร ถนนอโศกไปได้บ้างเนี่ย ก็หายไปแล้ว แรงดึงดูดตรงนั้นก็หายไปใครจะมาอยากสร้าง ศูนย์การค้าอาคารสำนักงานศูนย์ประชุมขนาดใหญ่อยู่ข้างศูนย์ซ่อมบำรุงของรถไฟแล้วอยู่ใกล้ศาลบ้างล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการย้ายสถานีไม่ได้ผิดครับมันย้ายไปตามพลวัตของเมืองนะเมืองขยายไปตำแหน่งของสถานีก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ชานเมืองชานเมืองขยายออกไปเรื่อยๆมันก็ต้องย้ายตามไปเนาะ แต่ว่าการพัฒนาอย่างอื่นๆที่มันควรจะถูกเตรียมตัวเพราะโครงการนี้ไม่ได้หลับตากระพริบแล้วเกิดขึ้นเลยครับสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมีมานานแล้วล่ะ แนวรถไฟก็มาตรงนี้อะไรมาหมดสถานีกลางบางซื่อเดิมชื่อชุมทางบางซื่อซะด้วยซ้ำมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้วางแผนในการพัฒนาองค์ประกอบสนับสนุนหรือองค์ประกอบที่จะใช้ประโยชน์ของการมีสถานีที่มีการเข้าถึงอย่างมีประสิทธิภาพสูง รองรับและเตรียมตัวเพื่อจะเชิดชูใช้ประโยชน์จากการมีสถานีอย่างเต็มประสิทธิภาพแต่อย่างใด และมันไม่ใช่แค่ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่านั้นนะครับมันทำให้การพัฒนาต่างๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินได้อย่างเต็มที่ด้วย ต้องคิดดูสิครับว่าตอนนี้ถ้าถามว่าอยากย้าย ทั้งหมดไปที่รถไฟทั้งหมดไปที่สถานีกลางบางซื่อแล้วไม่ใช้หัวลำโพงให้ก็เกิดคำถามอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่าเฮ้ยจุดหมายปลายทางเนี่ยมันอยู่ไม่เกินห้าสถานีด้วยรถ เอ็ม อาร์ ที จากสถานีหัวลำโพงแต่ สิบสอง สิบสอง สถานีจนจากสถานีกลางบางซื่อถึง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วไกลกว่านั้นมาวันแบงคอกมาดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมาสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยยิ่ง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สถานีมาถึงสีลมก็ สิบสี่ สถานี แบบนี้ คุณปล่อยให้เกิดการพัฒนา ตรงนี้โดยสอดคล้องกับการมีสถานีกลางบางซื่อเป็นจุดหมายปลายทางของรถไฟระยะไกลการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วปลายทางต่างๆเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณปล่อยให้มันเกิดขึ้น แล้ววันหนึ่งคุณบอกว่าไอ้องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้คนเดินทางสะดวก ประหยัดเงินแล้วก็รวดเร็วเนี่ยคุณจะเอามันออกมันไปซะอย่างนั้นคนก็ประท้วง เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการมาอย่างถูกต้องดังนั้นบทเรียนของเรื่องนี้ก็คือ ตำแหน่ง ของโครงสร้างพื้นฐานสำคัญโหนดสำคัญไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ถูกต้องในเชิงหลักการเพียงอย่างเดียวแต่มันมาพร้อมเพื่อนของมัน คุณต้องเอาเพื่อนของมันที่จะสนับสนุนที่จะใช้ประโยชน์จากมันทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากๆจากการมี สถานีเนี่ยให้มันสอดคล้องวางแผนระยะยาวและคิดกับมันอย่างถี่ถ้วน เพราะฉะนั้น เราคงต้องกลับมาทบทวนกันใหม่นะครับว่าเราจะเดินประเทศนี้ไปอย่างนี้หรือเปล่า วันนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับรายการเมืองมนุษย์กับกระผมนายมนุษย์หมาป่าใน episode ต่อๆไปวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ